สวัสดีครับ ผมกรณ์ธินกรนะครับ กรณ์เป็นเจ้าของเพจโรคไตเกาต์เบาหวาน ดูแลและสารสกัดอยู่มีครับนะฮะวันนี้กรณ์มีเคล็ดลับดีๆครับผมของการทานผลไม้ฤดูร้อนมาฝากทุกๆคนนะครับ ผลไม้ที่กรณ์จะพูดถึงในวันนี้ครับคือมะยงชิดนั่นเอง ใครเคยเห็นบ้างครับอ่าทุกคนต้องเห็นแน่นอนใช่ไหมครับ มะยงชิดตอนนี้เป็นผลไม้ประจำฤดูร้อนนะครับ วางทั่วไปหมดเลยในตลาดก็เห็นซูเปอร์มาร์เก็ตก็เห็นนะครับ แต่ผู้ป่วยไตระยะที่ สามถึงห้า เนี่ยกรไม่แนะนำให้ทานเลยนะครับ เพราะว่ามะยงชิดเนี่ยจัดอยู่ในหมวดหมู่ผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงครับ ผู้ป่วยไตระยะที่ สามถึงห้า เนี่ยไม่ควรทานเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าโพแทสเซียมสูงเนี่ยจะส่งผลให้ผู้ป่วยไตเนี่ย มีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรงครับ และมากสุดนะครับจะทำให้หัวใจหยุดเต้นกันเลยทีเดียวครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยไตระยะที่ สามถึงห้า เนี่ยไม่ควรทานเลยนะครับ แต่ผู้ป่วยไตระยะที่ หนึ่งถึงสอง เนี่ยยังพอทานได้อยู่นะครับ ทานได้มากสุดถึง สอง ลูกเลยทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผม เราไม่ควรทานมากไปกว่านี้นะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก่อนฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝาก Subscribe นะครับผมกำลังใจให้ก่อนด้วยนะครับผม คลิปหน้ามีเคล็ดลับดีๆ มานำเสนออีกนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ